สวัสดีค่ะ พบกับเหมียวนะคะ วันนี้ก็จะพามาดูรถไถฟอร์ด รุ่น 6610 นะคะ ตอนนี้เราก็กำลังไถแปรเตรียมปลูกอ้อย จริงๆ ตรงนี้ก็ เพิ่งกู้มัน ตรงนี้ไม่น่ามีมันเลยแหละ เสียหายค่อนข้างเยอะปีนี้ผลดีเกิน รถไถฟอร์ด 6610 นะคะ ใช้ผานกวนผาน7ผานของอู่สมจิตราชายนต์โคราชนะคะ รถไถฟอร์ดคันนี้ขายนะคะ 390,000 บาทค่ะ มีเล่มพร้อมโอน ก็สามารถเอาไปจัดแงนได้ ประมาณ 200,000 กลางๆที่เคยถามดูนะคะ ยังจัดได้อยู่